รายการ DNP มีคำตอบสัปดาห์นี้ เราจะไปติดตามว่าทำไมต้องมีประกาศปิดให้บริการอุทยานแห่งชาติ และเมื่อประกาศปิดอุทยานแห่งชาติ แต่ยังคงมีเงินรายได้เข้าอุทยานแห่งชาตินั้นๆ เราจะไปหาคำตอบกับคุณวนบุษป์ อรรถวิทย์ ผู้อำนวยการส่วนจัดการท่องเที่ยวและนันทนาการสำนักอุทยานแห่งชาติ จะให้คำตอบกับเรากันครับ
นางวรรณบุตร อรรถวิทย์ ผู้อำนวยการส่วนจัดการท่องเที่ยวและนันทนาการสำนักอุทยานแห่งชาติค่ะ เรื่องของการประกาศปิดอุทยานแห่งชาตินะคะ เรื่องแรกคือเราคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นหลัก เพราะว่าในอุทยานแห่งชาติบางแห่งอย่างเช่นทางทะเลเนี่ยค่ะ ในช่วงที่มีคลื่นลมมรสุมแล้วก็จะมีการประกาศปิดประจำปี หรือในอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเองอย่างเนี้ยค่ะ ในช่วงที่เป็นหน้าฝนเนี่ยค่ะ นักท่องเที่ยวไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปได้ แล้วก็ค่อนข้างมีความอันตราย เราก็เลยมีการประกาศปิด บางที่ที่มีการประกาศปิดก็คือเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ อย่างเช่นที่อ่าวมาหยาที่เราปิดมาแล้ว 4 ปีนะคะ หรือว่าบางที่ถ้าเกิด เหตุฉุกเฉิน อย่างเช่นโดนพายุถล่มอย่างนี้นะคะ จนได้รับความเสียหาย หมายถึงทั้งอาคารและแหล่งท่องเที่ยวได้รับความเสียหายค่ะ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเนี่ยสามารถที่จะประกาศปิดได้เป็นการชั่วคราวอะค่ะก็สรุปแล้วก็คือการปิดอุทยานแห่งชาติเนี่ยคือปิดเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นหลัก โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนนะคะ หลายๆที่ก็เลยมีการปิดอุทยานแห่งชาติค่ะ ในช่วงที่ปิดอุทยานแห่งชาติเนี่ยนะคะต้องคุยก่อนว่าบางแห่งเนี่ยค่ะที่บอกว่าทำไมปิดแล้วยังมีเงินเข้า นั่นแปลว่าไม่ได้ปิดทุกแหล่ง มีบางแหล่งที่เปิดให้ท่องเที่ยวได้ อย่างอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาเนี่ยจะปิดแหล่งท่องเที่ยวบางแหล่งที่เป็นเกาะที่อยู่ไกล แต่ว่าในส่วนที่เป็นเขาตะปูหรือเป็นปันหยีอย่างนี้ค่ะ หรือเป็นเขาพิงกันที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี หรืออย่างของอุทยานแห่งชาติภูกระดึงอะค่ะ ในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของบ้านพักหรือเต็นท์เนี่ยเขาจะเปิดโอกาสให้จองได้ 60 วันล่วงหน้า พอมีการจองได้ 60 วันล่วงหน้าเนี่ยค่ะ ในวันที่จองได้เนี่ยเป็นช่วงที่อุทยานแห่งชาติปิดพอดี แต่เมื่อนักท่องเที่ยวจองเข้าไปแล้วเนี่ยก็ภายใน 2 วันคือจะต้องจ่ายเงินนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีเงินเข้าไปในช่วงเดือนนั้น เราสามารถตรวจสอบได้หมดนะคะ เพราะเงินมันจะเข้าไปในส่วนที่เป็นค่าบริการ คือการเก็บผ่านเข้าหรือเป็นค่าตอบแทนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของที่พักค่ะ